แยกยอดจองรถน้ำมัน รถ EV รถญี่ปุ่น รถจีน รถฝรั่ง รถเกาหลี แยกให้หมดเลย รุ่นไหนขายดีที่สุด ยี่ห้อไหนปังบ้าง วันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาแยกจำแนกแจกแจงกันนะครับ ในยอดจอง Motor Expo ปี 2024 เนี่ย ต้องใช้คำว่านะฮะเป็นยอดจองสูงสุดในรอบ 11 ปีเลยนะครับ แล้วก็มีรถเนี่ยที่เข้าร่วมในปีนี้ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดเลยนะฮะ 43 ยี่ห้อ วันนี้ก็เลยจะพามาจำแนกแจกแจงเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยกี่ยี่ห้อขายได้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็รถจีนเนี่ยรถฝรั่งรถเกาหลีนะฮะลองจำแนกแจกแจงกันดูว่าจะมียอดจองที่ประมาณเท่าไหร่กันนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยอดจองรวมทั้งหมดก่อนนะครับ ภายในงานเนี่ยณปัจจุบันนะฮะยอดจองเฉพาะรถยนต์นะอยู่ที่ 54,513 คัน นี่คือยอดจองสูงสุดในรอบ 11 ปีเลยนะฮะเพื่อนสมาชิก ถ้าจะเทียบเคียงกับยอดนี้ได้ต้องย้อนอดีตไป 11 ปีนั่นก็คือโครงการรถคันแรกนะครับก็คือว่ายอดจองปีนี้ถือว่าดูดีแบบมาก ๆเลยนะฮะแต่ว่าก็ต้องแชร์กันไปนะครับหลาย ๆ ยี่ห้อ เพราะว่าปีนี้มีรถยนต์เข้าร่วมมากถึง 43 ยี่ห้อนะฮะเฉพาะรถยนต์อย่างเดียวนะครับ แล้วปีนี้รถจีนเนี่ยที่เป็นยี่ห้อใหม่ๆนะครับเข้าร่วมเยอะแบบสุดๆเลยนะครับพามาดูทางด้านของรถนะฮะถ้าจำแนกแจกแจงเพื่อนสมาชิกครับ ตัวเลขเนี่ยถ้าเป็นรถญี่ปุ่นณปัจจุบันที่เข้าร่วมในงานนี้นะฮะมีอยู่ที่ 8 ยี่ห้อ ส่วนกลุ่มที่เป็นรถทางด้านแบรนด์จีนนะครับถ้าดูตามตัวเลขที่อยู่ในสถิตินี้นะครับอยู่ที่ 17 ยี่ห้อ นั่นหมายความว่านะครับรถที่เป็นแบรนด์จีนนะฮะจะมีมากกว่ารถทางด้านของญี่ปุ่นเนี่ยมากถึงเกือบ 2 เท่าเลยว่าอย่างนั้นนะครับตีซะว่า 2 เท่าเลยก็ได้นะฮะแล้วพอกระซิ่งจำแนกแจกแจงเป็นตัวเลขออกมานะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้ารถแบรนด์ญี่ปุ่นในงาน Motor Expo ปีนี้ 8 ยี่ห้อนี้นะฮะจะทำยอดจองได้อยู่ที่ 22,768 คัน ซึ่งถือว่าเยอะมากเพื่อนสมาชิกครับ 8 ยี่ห้อ 22,000 เยอะจริงๆ แต่ทีนี้มาดูทางด้านของรถจีนบ้างนะครับ รถแบรนด์จีนเนี่ยมีอยู่ 17 ยี่ห้อนะฮะ 17 ยี่ห้อนี้ถ้าเปรียบเทียบกับรถญี่ปุ่น ขออนุญาตใช้คำว่าแบบนี้นะฮะ รถจีนแซงเยอะน่าดูเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิก รถจีน 17 ยี่ห้อนะฮะทำยอดจองได้อยู่ที่ 26,021 คัน โอ้โหแซงกันมาเยอะน่าดูเหมือนกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะณปัจจุบันนะครับแบรนด์จีนถือว่าเป็นแชมป์แล้วนะฮะโอ้โหใครจะไปคิดถึงได้นะครับปกติทางด้านของรถญี่ปุ่นเนี่ยเขาเหมาแทบทุกปีนะฮะตั้งแต่มี Motor Expo มาเนี่ยผมมั่นใจเลยนะฮะยังไงญี่ปุ่นเข้าป้ายทุกปีแต่ปีนี้แปลกนะครับเป็นรถจีนนะฮะถ้านับรวมกันเนี่ยรถจีนถือว่าเป็นแชมป์นะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะประวัติศาสตร์หน้าใหม่วงการยานยนต์ประเทศไทยเรานะครับทีนี้เจาะลึกลงไปอีกสักนิดแล้วกันนะครับหลายท่านอยากทราบว่ารถ EV กับรถน้ำมันเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันเป็นสัดส่วนนะฮะณปัจจุบันเนี่ยกันณ์เรสซิ่งไม่สามารถนะฮะจะจำแนกแจกแจงได้เพราะสถิติยังไม่ออกมานะครับแต่ขออนุญาตใช้การเทียบเคียงแล้วกันรถที่เป็นรถญี่ปุ่นนะฮะฟันธงอย่างนี้รถน้ำมันแทบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ 22,768 คันนี้เป็นรถน้ำมันแทบทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นน้ำมันล้วนนะครับอาจจะเป็นรถไฮบริดก็แล้วแต่นะครับรวมกันที่ 22,000 นะครับส่วนในกลุ่มรถที่เป็นรถจีนนะครับส่วนใหญ่เป็นรถ EV นะครับทำไมถามว่าต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่นะฮะเพราะมีบางรุ่นนะครับของด้านของแบรนด์จีนนะที่เขาไม่ได้ใช้รถ EV ก็มีเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่น BYD Sea Ion 6นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรถไฮบริดอยู่นะครับก็อาจจะมีบางรุ่นเท่านั้นเองนะครับของรถจีนแต่ส่วนใหญ่นะฮะเป็น EV แทบทั้งหมดก็เลยขออนุญาตอนุมานแบบนี้นะครับตัวเลขคร่าวๆนะว่ารถจีนทั้งหมดนะครับเป็นรถ EV ว่าอย่างนั้นนะครับนั่นหมายความว่า 26,021 คันนี้นะครับคิดซะว่าเป็นรถ EV นะฮะซะส่วนใหญ่ว่าอย่างนั้นนะครับมันก็เลยเทียบเคียงได้ว่านะฮะรถ EV จากจีนเนี่ยชนะรถน้ำมันของญี่ปุ่นชนิดว่าขาดลอยเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิก โอ้โหแซงกันเยอะน่าดูนะรถน้ำมันญี่ปุ่น 22,000 รถ EV จากจีนนะฮะ 26,000 นะครับโอ้โหถือว่าห่างกันน่าดูแต่ย้ำอีกทีนึงนะครับนี่เป็นตัวเลขไม่ได้เป็นตัวเลขจริงๆนะฮะไม่ได้เป็นตัวเลขที่ยืนยันว่าเป็นรถ EV ทั้งหมดนะครับรอดูช่วงท้ายงานแล้วกันนะครับว่าจะเป็นรถ EV กี่คันนะครับแต่ว่าขออนุญาตแบบนี้แล้วกันถ้าเปรียบเทียบทั้งงานนะครับไม่นับรวมเฉพาะรถญี่ปุ่นนะครับคือนับรวมรถฝรั่งด้วยนะฮะรถเกาหลีด้วยเนี่ยรถที่เป็นรถในกลุ่มน้ำมันคาดว่าน่าอยู่ที่ประมาณนะฮะ 28,492 คันนะครับอันนี้คือรวมทุกยี่ห้อแล้วนะในรถที่ไม่ใช่รถจีนนะครับจะอยู่ที่ 28,492 คันแต่พอเมื่อเปรียบเทียบนะฮะกับรถจีนนะครับ 28,000 กับ 26,000 เนี่ยโหตัวเลขก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันน่าดูนะครับน่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไทยอย่างแน่นอนนะครับที่รถจีนมียอดสูงกว่ารถญี่ปุ่นนะครับแต่ว่านะครับคุณสมาชิกขออนุญาตทิ้งท้ายตรงนี้นะฮะอย่าเพิ่งทึกทักกันเอาเองนะครับว่ารถทางด้านแบรนด์จีนเนี่ยจะเข้ามาครองตลาดของไทยนะฮะอย่าเพิ่งนะครับคุณสมาชิกเพราะว่ายังมีรถบางประเภทนะครับที่เขาไม่ได้จองภายในงาน Motor Expo กันนะครับขออนุญาตบอกงี้ก็จะมียกตัวอย่างเช่นนะครับก็เป็น 2.2 Max Force Isuzu นั่นเองนะครับซึ่ง Isuzu ปีนี้ทำยอดจองได้ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าสูงมากมายนะครับถ้าดูในช่วงของงานจัดแสดงรถยนต์มอเตอร์โชว์ Motor Expo นะฮะรถชนิดเช่น Isuzu อย่างเงี้ยเขาจะไม่จองในนี้กันเยอะนะฮะก็จะไปจองโชว์รูมกันนะครับ Isuzu ทำยอดจองได้ที่ 942 คันนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเยอะพอสมควรนะครับกันซิ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับรถอีซูซุนะถ้าเป็นช่วงที่ออกตัวใหม่ๆอย่างนี้นะฮะในเดือนแรกนี่นะยอดจองไม่ต่ำกว่าหมื่นคันแน่นอนนะฮะเพื่อนๆสมาชิกโอ้โหอีซูซุดีแม็กนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเกินหมื่นแน่นอนแต่ว่าไปลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะมียอดอนุมัติสินเชื่อเยอะสักเท่าไหร่นะครับปีที่แล้วนะฮะยอดนี่ไม่ถึงครึ่งนะฮะคือจอง10,000อนุมัติก็ครึ่งหนึ่งว่าอย่างนั้นนะครับแต่ปีหน้าไม่แน่นะครับอีซูซุดีแม็กเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในไทยเป็นไปได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งท้ายแบบนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับในโลกยานยนต์ของรถยนต์ประเทศไทยเรานะครับค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมากนะครับเราจะเห็นว่าแบรนด์จีนเนี่ยเข้ามาในตลาดเราเยอะมากๆเลยนะครับแต่ถ้ามองในแง่เนื้อในนะวันหลังกันซิ่งจะพามาเจาะลึกลงไปอีกนะครับมองในแง่ของเนื้อในเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะจะมีแบรนด์อย่างเช่นนะครับแบรนด์จินลี่อย่างนี้นะฮะซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่เปิดใหม่ในตลาดประเทศไทยเราเลยนะครับ แบรนด์จินลี่ถือว่าเป็นระดับโลกแล้วนะฮะณปัจจุบันอยู่ในจีนเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพ่อรถแบรนด์หนึ่งเลยว่าอย่างนั้นนะครับเขาใช้สูตรชนิดว่านะฮะแตกแบงค์พันว่าอย่างนั้นนะครับแทนที่เขาจะมาโชว์รูมเดียวนะฮะแล้วมาหลายๆยี่ห้อไม่ใช่นะฮะจินลี่นี่ต้องบอกว่าเขาแยกยี่ห้อนะฮะหลายๆยี่ห้อออกไปนะครับภายใต้บริษัทเดียวกันแต่ถือว่ายอดรวมกันนะฮะเพื่อนๆสมาชิกเอาทุกๆยี่ห้อเนี่ยมารวมกันนะครับจินลี่ถือว่าเปิดตัวในไทยได้ชนิดว่าโหดขั้นสุดเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกข่าวคราวหนึ่งนะที่กันที่จะพามาดูในวันถัดไปนะฮะวันนี้ขออนุญาตพูดคุยกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ